สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยเนื้อนะคะก้อยเนื้อก้อยสไบนางพี่น้องค่ะมาเด้ออาหารเช้ามื้อนี้ข้าวเช้าข้าวเช้า
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมา
แพ็คของหากันแล้ว จัดเลยนะคะ
วันสุดท้ายเมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ
อืมโอ้ยแห้งพร้อม
สาหลังบ้านน้ำสิเต็มแล้วพี่น้อง
ยกโดน เมื่อวาน อืม
คือสิ พายุเข้าล่ะสองสามมื้อมัน
แบบ
ตกคักตกแน่
พี่น้องท่านไหนที่สนใจครีมนะคะ พี่น้องค่ะ อ่าตอนนี้โปรส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีพร้อมแล้วเราก็มีของแถมให้นำนะคะ ยังทันเด้อพี่น้องค่ะ บ่เน้นกำไรค่ะ เน้นเอาใจลูกค้าช่วงนี้ <laughs> ค่าส่งก็ออกเองนะคะ ของแถมก็จัดให้ลูกค้าพร้อมนะคะ
สิเอาจั่งใดอีกติ
กำไรไปไสบ่รู้
<laughs> อือหือ จั่งใด อือ
ดักแด้คั่ว
มีแต่แนวแซ่บๆ
อืม
ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวอะ พายของเขามากินร่วมกันเด้อพี่น้อง <laughs> สบายนางจักบาทนะ
แซ่บค่ะ อืม แซ่บได้ยำกระพุ้งแก้มแม่ของ
อันนี้เนาะ ยำประท่านข่อยดิ นุ่งใจ
หิวแห้ง เอ่อ อยากอยากกินหยังก็กินโลดเด้อพี่น้องเฒ่ามามันหยำยากเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ว่าเจ้าของหยำยากอยู่เนื้อ ผักลืมผัว
นั่นบ่
อืม
กินอะไรเด้อ
<laughs> กินหลายๆพี่น้อง
<laughs>
ไม่ได้ทำท่าลืม ยอดกอกก็แซ่บเป็นยอดกอก
ยอดกอก
อืม
ตัวไหนตัวนั้นมา
บอกเพิ่นเอาให้
อืม
นี่เหรอต้นกอกเรา
มี ต้นอยู่หันไหม
เนาะ
อืม อืม จัด <laughs> น่าแซ่บ กำลังเห็นแดด
บางอย่าง ได้ย้ายหม้องนี้
หมู่บ้านเนี่ยอือ
ตั้งกลางเดือนบางอย่างนี่แดดไล่ ตอนใหญ่ตอนใหญ่คัก
นี่ ทีเด็ด ตับหวาน
หมดเริ่มมาแล้ว
หอมอาหาร อ๋อไก่ก็ ขันดีครับ น่าเป็น เลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านพี่น้อง ไก่บ้าน <laughs> แข็งบอกแข็งขันนะ
ได้ฟีลและบรรยากาศดีอะธรรมชาติ มื้อเช้ามาไก่ขัน
แต่เราอยู่เถียงมา
อืม
อยู่ตรงหน้าอยู่เถียง อยู่ไฮ่อยู่นาโอ้ บรรยากาศสุดเลยพี่น้อง ฝนตกมาแน่ลมแห้งแน่ครับเถียงโยกเยกโยกเยก <laughs> ตอน มาแต่กรุงเทพใหม่ๆพี่น้องไปอยู่เถียง
เอาว่ะ
อืม อือฮึปีของเขารัดเลยบ่
<laughs> อิ่มแล้วนะ
บ่เศร้าก็สิเศร้าไปเบิ่ง ปิดของเขารัดกันไป ก็โพดอยู่เนาะพี่น้อง น้ำอีกมาอ๋อ
หนาวก็เบิด นี่นะคะแซ่บแฮงเลยค่ะ
คักอยู่
กินข้าวยามมื้อเช้าพี่น้องนั่นล่ะค่ะมื้อนี้โดนโดนได้กินข้าวเช้าเที่ยพี่น้องค่ะส่วนใหญ่ก็จะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปนะตำบักหุ่งบักแหวบักอิหยังก็ว่าไปแซ่บพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้กินข้าวเช้าก็
แนวกินตามใจปากแล้วพี่น้อง
สบายท้องอืม แซ่บค่ะ
มักไผมักมันอืมผู้มักคือเฮาก็มี <laughs> ประมาณนั้นล่ะ
แต่ละหม้องแต่ละภาคก็กินบ่คือกันนั่นล่ะพี่น้องค่ะขึ้นอยู่กับผู้มักมักกินหยังก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องกินไปโลด
อืม อืมตามใจปากเฮาโลดพี่น้อง
เฒ่าไปตายไปก็บ่ได้กินหยังหรอกค่ะรักษาแต่สุขภาพไปอ้าวสำหรับมื้อนี้นะคะ
เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ